ขนมไหมคะ ขนมไหมคะ พี่คะเอาขนมไหมคะ
ขนมอะไรคะ
ขนมโดโซะหิมะค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ100ค่ะ แล้วพี่เหมาหมดเนี่ย หนูให้เลยค่ะ500ค่ะ
ไม่เอาค่ะพี่มีขนมแล้วค่ะ
ไม่เอาหรอกค่ะพี่คนสวย สวยที่สุดในโลกเลยเนี่ยลดสุดแล้วนะคะ
Wow.
งั้นเอาถุงเดียวค่ะ
โหพี่คนสวย สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ เอาไหมคะ ถูกๆเลยนะคะ500หนูลดตั้ง500ค่ะพี่คนสวย
เอาถุงเดียวค่ะเอาถุงเดียว
พี่คนสวยค่ะ เอาไหมคะเนี่ย หนูลดเยอะแล้วนะคะเนี่ย
พี่สวยเหรอคะ
ใช่ค่ะ พี่คนสวย
เท่าไหร่คะเนี่ย
500ค่ะ
อ่ะ
พี่ค่ะ หนูจะไม่มีเงินไปซื้อข้าวสารค่ะ ถ้าพี่ไม่ซื้ออะ
อ่ะ500ก็500อันนี้เห็นเขาว่าพี่คนสวยนะเนี่ยอ่ะ
นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่คนสวย สวยที่สุดในโลกเลย คนสวย คนสวย